ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานที่จะใช้ในการทำวีซ่าเยี่ยมเยียนประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ โดยที่ ใน เว็บไซต์ของสถานทูตนะคะก็จะมีตัว checklist ให้เราอยู่แล้วนะคะก็คือ checklist เนี่ยจะเป็นหลักฐานซึ่งมาจากสิ่งที่เรากรอกเข้าไปนะคะว่าเรากรอกอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มต้นก็คือว่าเรากรอกใบสมัครหรือยังนะคะถ้ายังก็ไปกรอกใบสมัครด้วยนะคะสำหรับคนที่หาไม่เจอเดี๋ยวพามาดูนะคะ สถานทูตอะไรนะ VFS นะคะ Search Google ได้ VFS Netherlands นะคะBangkok พอได้ข้อมูลมาเนี่ยมันก็จะมีภาษาไทยอยู่นะคะสามารถอ่านภาษาไทยได้เลยนะคะ ประเภทวีซ่าของเราเป็นเยี่ยมเยียนนะคะ เยี่ยมเยียนเขาก็จะมีข้อมูลนะคะเอกสารประกอบการพิจารณานะคะนี่ก็คือ checklist ของเราจะอยู่ในนี้นะคะ แบบคำร้องขอวีซ่านะคะออนไลน์ซึ่งปัญหาก็คือตอนนี้มันเกิดโควิดเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีช่องทางให้เราไปค่อนข้างจะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่ภาษาอังกฤษอาจจะไม่แข็งแรงนะคะก็ เดี๋ยวจะมาแนะนำแบบไม่ต้องรู้เรื่องนะคะคลิกไปก่อนเลยนะคะก็คือมาตรงนี้นะคะเนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่จะบอกว่าเราจะไปเยี่ยมเยียนนะคะเราก็จะใช้เอกสารตัวนี้นะคะพอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะยังมึนๆอยู่นะคะก็มาที่ apply for a short stay Schengen visa นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องกรอกก่อนว่าเราเนี่ย มาจากไหนนะคะ Thailand นะคะ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่ Visa Application Form นะคะ นี่เป็นฟอร์มตัวใหม่เนี่ยค่ะตัวฟอร์มจะอยู่ตรงนี้นะคะที่ เมื่อคลิปที่แล้วเราได้ลองกรอกเข้าไปนะคะ อันนั้นคือเอกสารชิ้นที่1ที่เราจะต้องทำ ต่อมาเรามาดูเอกสารชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่2ก็คือ Passport ของเรานะคะถ้าเรามีมากกว่า1เล่มก็ใช้ทั้ง2เล่ม3เล่มของเราเลยอันนี้เอาตัวจริงไปนะคะ ต่อมาก็เป็นถ่ายเอกสาร Passport ทุกหน้าที่เราเคยเดินทางนะคะถ้าใครที่มี2เล่มก็ ใช้ทั้ง2เล่มเลยหน้าที่เราเคยเดินทางไม่ว่าจะเป็นตัววีซ่าหรือเป็นตัวบางประเทศที่เราเข้าเขาก็จะสแตมป์เฉยๆใช่ไหมคะก็ถ่ายไปได้โดยที่ Passport ที่เราจะเอาไปนี้ต้องมั่นใจว่ามัน ยังไม่หมดอายุนะคะแล้วก็ก่อนวันกลับเนี่ยมันต้องมีอายุประมาณ3เดือนนะคะเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินถ้าเกิด Passport หมดอายุระหว่างทางนี่อาจจะลำบากนะคะแล้วก็จะต้องมีอย่างน้อย2หน้าในตัว Passport ที่จะเอาไว้ให้เรา ให้สถานทูตสแตมป์ตัววีซ่าแล้วก็สแตมป์กลับอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ ปกติ Passport ก็จะมีอายุไม่เกิน10ปีอยู่แล้ว นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเคยเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลโดยเฉพาะคนที่ Passport แบบไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยชื่อใน Passport ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยก็ให้เอาตัว ใบเปลี่ยนชื่อไปด้วยนะคะ ซึ่งใช้ตัวจริง แล้วก็ ถ้าจะให้ดีเนาะเหมือนตัวเองค่อนข้างจะแบบเป็นคนประเภทกังวลนิดนึง ก็จะเอาตัว ใบเปลี่ยนชื่อที่เป็นการแปลภาษาอังกฤษ ซึ่งเอามาจาก ของเว็บไซต์ของกงสุลนะคะ เขามีตัวอย่างให้ เราก็ดูนิดนึงว่าของเราเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเราก็ไปกรอกข้อมูลของเรานะคะ นั่นก็คือตัวอย่างของ ใบเปลี่ยนชื่อเนาะ คราวนี้ อันนี้ถ้าเราอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องใช้ใบเกิดด้วยนะคะ อันนี้จะไม่เกี่ยวข้อง ตัวนี้อาจจะเกี่ยวกับเราก็ได้นะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเป็นของพ่อแม่ที่อาจจะคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ก็คือ เหมือนเคสของตัวเองเนี่ยนะคะ หลักฐานตัวเนี้ยเขา นะคะ เราก็จะใช้ตัวสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ทะเบียนหย่า หรือว่า ทะเบียนสมรสนะคะ ถ้าใจดีก็แปลไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งของเราเองก็จะมีทะเบียนหย่านะคะ ก็จะแปลไปด้วยนะคะ แปลเองเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ กรณีที่แบบเหมือนกับเราอยู่ในภายใต้การดูแลของใครสักคนนะคะ เราอาจจะต้องมีจดหมาย แสดงนะคะ หรือหลักฐานแสดงด้วยนะคะ อันนี้เราอาจจะแบบถ้าเกิน 18 แล้วนี่ก็สบายหน่อยนะคะ ไม่ต้องยุ่งกับข้อนี้นะคะ คราวนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับของแฟนเราเนาะ หรือว่าของเพื่อนที่เราจะไปเยี่ยมเยียนนะคะ ก็อันดับแรกก็คือต้องเป็น Passport ของเขาเช่นเดียวกันนะคะ ก็ Passport เนี่ย ทุกหน้าที่ เคยเดินทางมาประเทศไทยนะคะ ส่วนจะเอาอันอื่นด้วยก็แล้วแต่ แต่ว่าที่สำคัญคือที่เคยเดินทางมาประเทศไทยเนี่ย ให้เขาถ่ายเอกสารมาแล้วก็เซ็นมาด้วยนะคะ ช่วงโควิดเนี่ย เหมือนของตัวเองเนี่ยจะมีเอกสารต้นฉบับที่เขาเคยทำไว้ให้ก่อนนะคะ แต่ว่า ปรากฏว่า มันจะมีบางหน้าที่เป็นอัปเดตเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วกว่าจะส่งกลับมาก็ใช้เวลานาน นะคะ ต้องใช้เวลาเป็น 2-3 อาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นแฟนเขาก็เลยแบบสแกนมาให้นะคะ ซึ่งเราก็สุ่มเสี่ยงไว้ดูว่าจะใช้ได้ไหมนะคะ อันนี้อาจจะใครถ้าจะเทค ความเสี่ยงก็ลองดูได้นะคะ อันนี้ก็ลองทำดูมา หรือถ้าสมมุติว่าคนที่จะรับรองเรานะคะ เป็น คนไทยก็ได้หรือคนที่อยู่ชาติอื่น แต่ว่าไปอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ให้มีหลักฐานนะคะ หรือว่าไปทำงานก็ขอให้มีหลักฐานก็เอาหลักฐานตรงนั้นมาด้วย รูปถ่ายนะคะ มันจะมี guideline บอกว่าต้องมีขนาดเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง ไปร้านที่เขาเคยถ่าย วีซ่าก็จะดีกว่านะคะ ถ่ายรูปติดวีซ่า เพราะว่าเขาจะรู้หลักๆ แล้วก็คือแบบ ต้องเห็นหน้าผาก ต้องเห็นหน้าชัดๆ เห็นหูนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือหลักฐานนะคะ ยืนยันว่าเราเนี่ย เคย เราทำงาน หรือว่าทำอาชีพอะไรนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ใน เอกสารนั้นน่ะ จะต้องมีข้อมูลว่า เรา ทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ เขาจะได้รู้ว่าอ๋อเราเนี่ยไม่ได้ไปแล้วจะไม่กลับนะคะ แล้วก็ จะไปเมื่อไหร่นะคะ กลับเมื่อไหร่ ถ้าเขียนไว้ในนั้นได้ก็จะดีก็จะเป็นหลักฐานให้กับ ตอนเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปนะคะ เราเอาหลักฐานตัวนี้ไปด้วยแนบกับตัวเราเลยนะคะ เวลาเราเจอตม.เนี่ย แล้วเราก็ถ้าโดนถามเนี่ยก็ยื่นให้เขาดู ตัวนี้มันจะทำให้ เขาเชื่อถือ แล้วก็เราไม่ต้องตอบคำถามหลายคำถามเขานะคะ หรือ ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ อันนี้อาจจะใช้ทั้ง2อันก็ได้ หรือเคสที่แบบไม่ได้ทำงาน แต่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะต้องมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่นแบบเหมือนกับไปจดทะเบียน เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอามาด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง แต่อาจจะให้ดูแบบรายละเอียดไม่ได้นะคะ อาจจะแวบๆให้ดู ในนี้ก็จะบอกว่าเราเป็นใครนะคะ เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะเดินทางเมื่อไหร่นะคะ โดยที่ เวลาในการขอนี่ก็แล้วแต่องค์กรนะ ถ้าองค์กรใหญ่นี่อาจจะต้องเผื่อเวลาด้วยนะคะ อาจจะเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะคะ ถ้าเป็นองค์กรขนาดเล็กกันเองหน่อยก็ 2-3 วันก็จะได้เอกสารแล้วนะคะ ต่อไปก็ ในการเดินทางนะคะ คนที่จะมาสปอนเซอร์เราเนี่ย นะคะ กรณีที่เป็น visiting visa จะต้องมีหนังสือเชิญนะคะ ซึ่ง ก็จะต้องไปดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ กรอก เอกสารซึ่งตัวอย่างนะคะ จะให้ดูนะคะ แต่อาจจะให้ดูรายละเอียดไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ความสำคัญเลยก็คือใครเป็นคนเชิญเราเขาอยู่ที่ไหนนะคะ ใครที่เขาจะเชิญก็คือข้อมูลเราเองพักอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ เดินทางเนี่ยวันที่ออกสแตมป์ให้เนี่ยวันที่เท่าไหร่ ดูให้ดีนะคะ จะต้องไม่เกิน 6 เดือนนะคะ จะต้องไม่เกิน 6 เดือน ถ้า ไม่งั้นเราต้องขอใหม่นะคะ 6 เดือนจนถึงเมื่อไหร่ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามไปทาง สถานทูตนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเผอิญว่ามันกำลังจะหมดแล้วนะคะ ก็เราก็ลองเสี่ยงไปปรากฏว่า 6 เดือนก่อนวันที่จะยื่นวีซ่าได้นะคะ เพราะว่าวันที่เราไปนี่มันเกิน 6 เดือนนะคะ จากนั้น จริงๆแล้ว เอกสารอื่นๆของแฟนเราก็เช่น เงินเดือนนะคะของเขาหรือไม่ก็หลักฐานเกี่ยวกับการเงินนะคะ เป็น statement ย้อนหลัง 3 เดือนก็ได้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นเอกสาร ถ้าเป็นคนเกษียณอายุก็มีหลักฐานรับรองว่าแบบเหมือนกับมี การเกษียณอายุเริ่มได้บำนาญอะไรแบบนี้แล้วนะคะ ซึ่ง เหมือนเคสนี้เนี่ยของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเอกสารเนี่ยมันติดช่วงโควิดเนาะ แล้วก็ติดช่วงวันหยุดด้วยนะคะ วันหยุดของที่นู่นด้วย เพราะฉะนั้นก็คือให้เขาสแกนทั้งหมด แล้วก็เซ็น แล้วก็ส่งกลับมาให้เรา แล้วเราก็ปริ้นตัวถ่ายเอกสารใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องกับ การ ความสัมพันธ์ของเรากับคนที่เชิญเรานะคะ เช่นถ้าเป็นแฟนกันก็อาจจะเป็นรูปถ่าย ซึ่งรูปถ่ายเขาบอกว่า จริงๆเขาใช้ประมาณ 2 รูป แต่ว่าถ้าสมมติว่าติดไปในกระดาษ A4 ถึงเราปริ้นสีก็ได้นะคะ ปริ้นสีเนี่ยก็อาจจะใช้แค่ ไม่เกิน 2 หน้านะคะ เขาให้เลือกเลยว่าจะใช้กี่หน้า แต่ถ้าเป็นเอกสารอื่นๆ เช่น ข้อความใน LINE หรือข้อความในอีเมลนะคะ หรือหลักฐานการเคยโอนเงินมาให้เราเนี่ย ซึ่งบอกว่าฉันสปอนเซอร์เธอจริงๆนะ อะไรเงี้ย ฉันเป็น girlfriend boyfriend เธอจริงๆนะ ก็เอามาได้นะคะ จริงๆไม่ต้องใช้เยอะมาก ใช้ตัวที่ ให้เห็นว่าเราคบกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เรื่อยๆนะคะ อาจจะแบบดูไทม์ไลน์นิดนึงว่า เช่นช่วงนี้เป็นเอกสารเป็นอีเมลที่ช่วงแรก แล้วก็ช่วงที่กำลังจะเดินทางมีการพูดคุยติดต่อกันเรื่องนี้อยู่อะไรแบบนี้นะคะ ใช้ประมาณของตัวเองใช้ประมาณ 10 ถึง 15 แผ่นนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นของเราเองนะคะ ก็จะเป็น จริงๆแล้วเหมือนกับตอนกรอกข้อมูลเนี่ยให้เขา resident ให้เขาดูแลให้เขาสปอนเซอร์เราทั้งหมด แต่ว่าถ้าเรามี แบบหลักฐานเกี่ยวกับ statement ของเราเองด้วยก็จะทำให้แบบเหมือนมันแน่นขึ้นนะคะ ก็ไปขอ statement ได้ ถ้าจะให้ดีก็บอกขอเขา คือใช้ 3 เดือนได้นะคะ แต่ว่าที่ธนาคารเขาบอกว่า 3 เดือนกับ 6 เดือนนี่ราคาเท่ากันนะคะ เราก็บอกเอาเท่านั้น 6 เดือนเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเยอะมากนะคะ เหมือนตัวเองมีแบบ current statement เนี่ย ช่วงนั้นอยู่แค่ประมาณแบบ 20,000 นะคะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ไป เพราะว่ามันอยู่ที่หลักฐานทางฝั่งของแฟนเรา หรือว่าคนที่เชิญเรามามากกว่านะคะ แล้วก็ใช้เป็นภาษาไทยได้นะคะ หรือถ้าจะมีหลักฐานอื่นๆ เช่น เป็นเจ้าของบ้าน เป็นเจ้าของรถ อะไรเงี้ย เอาไปด้วย เพื่อที่จะให้รู้ว่าฉันจะกลับมา แม้แต่ใบเกิดของลูกก็ได้นะคะ หรือใบแต่งงานนะคะ ใบทะเบียนสมรสบอกว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมานะ ฉันไม่ได้ไปอยู่ที่นู่นถาวรนะคะ ต่อมาก็คือ หลักฐานเกี่ยวกับ ประกันชีวิต ซึ่งประกันชีวิตมันต้อง cover ว่าช่วงเวลาที่เราจะไป แล้วก็จะต้องยอดเงินเป็นไปตามเงื่อนไขที่เขาบอกนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือ เราก็จะต้องเลือก นะคะ ประกันชีวิตที่ได้รับการรับรองจาก สถานทูตนะคะ ซึ่ง